เหตุการณ์โจรปล้นที่เครื่องยนต์ที่ Carlos นะ ตอนนี้คือ เพื่อนๆของเราก็เรียบร้อยแล้ว สี่ศพอะแล้วก็มีตำรวจมาเพียบเลยฮะ อาวุธครบมือฮะ
นี่มันเขาเรียกว่าจุดอะไรครับบอกหมอในวอหน่อย
คือเรากำลังจะมาช่วยเพื่อนอะแต่มาช่วยไม่ทันนะแต่เราได้เบาะแสว่า
เลยครับ ฮัลโหลครับหมอขอหมอที่ตีเครื่องยนต์หน่อยครับเคสปล้นธรรมดา
พอสสีดำ ชุดน้ำเงินหนึ่งคนเสื้อขาวหนึ่งคนแล้วก็ ใส่หน้ากากเพนกวินนะใครพบเห็นนะ
มัน เคส แฟคชั่น
อย่าลืมแจ้งเบาะแสกับตำรวจนะจับกุมไอ้พวกโจรพวกนี้ให้ได้นะผม ช่วยไม่ทันตรงนี้โจรแม่งระบาดหนัก โอ้ย สงสารจัง เซน เฮมดากอน และชายผมขาว ออกมาแล้ว หมอครับช่วยเพื่อนผมด้วยครับ โอ้โห หมอที่นี่แข็งแรงว่ะอุ้มทีละสี่
ตำรวจครับตำรวจ
มอนเอ้ยมอน มอนเอ้ยมอนเอ้ย
ว่าไงเขาแทงกันตายเหรอ
เอาอะไรล่ะพวกเราตายหมดเลย
อ้าวแล้วผมรอดได้ไงวะ
ก็ มอนโพไงมัน
เหี้ย
<laughs> ตายเรียบมาไม่ทันน่ะ
อ้าวตายหมดเลยเหรอ
หมดเลย
ไป ไอ้บุหรี่มาเหี้ยอ้าว
เอ็มเซน ดากอนกับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งตาย
<laughs> ไอ้เหี้ย